อัปเดตเรดาร์ล่าสุดช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ เป็นรายจังหวัดทั่วประเทศไทยและอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับเรดาร์ฝนตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนพะเยาน่านตากนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีเพชรบูรณ์ชัยภูมิบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนครราชสีมาลพบุรีสระบุรีนครนายกอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครปราจีนบุรี สระบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดกาญจนบุรี สุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมปทุมธานีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะถัดมามาเช็คในส่วนของเรดาร์ภาคเหนือเนาะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองปายขุนยวมแม่เสรียงสบเมยจังหวัดเชียงใหม่อำเภอชัยปราการเวียงแหงพร้าวแม่แตงเชียงดาวกัลยาณิวัฒนาสเมิงแม่แจ่มสันทรายดอยสะเก็ดฮอดดอยเต่าอมก๋อยจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดลำปางอำเภอวังเหนือจังหวัดแพร่อำเภอเมืองอำเภอสองจังหวัดน่านอำเภอเวียงสาค่ะถัดมามาดูอีสานตอนบน ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬโพนพิสัยจังหวัดหนองคายคอนสารหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์หนองบัวระเวบ้านเข้าเมืองคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิโคกโพชัยชนบทแวงใหญ่พลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนิคมน้ำอูนภูพานเต่างอยจังหวัดสกลนครกุดรางบรบือวาปีปทุมนาเชือกนาดุลจังหวัดมหาสารคามสมเด็จห้วยผึ้งกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ศรีสงครามจังหวัดนครพนมเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองนิคมคำสร้อยดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเสนางคณิคมชานุมานเมืองปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญโพชัยจตุรพักษ์พิมานพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเมืองจังหวัดศรีสะเกษท่าตูมจังหวัดสุรินทร์แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะถัดมามาดูอีสานตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอเต่างอยภูพานจังหวัดสกลนครสมเด็จดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ดอนตาลนิคมคำสร้อยเมืองจังหวัดมุกดาหารบรบือกุดรางนาเชือกวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเลิงนกทาจังหวัดยโสธรชานุมานเสนางคณิคมพนาจังหวัดอำนาจเจริญนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์กันทรากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนาเยียโขงเจียมเขื่องในตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตประเทศลาวและประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามคลิปนี้กีฬาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตกแล้วคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้เลยจ้า